เอากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ มาพูดถึงเรื่องของสาวปีมะเส็งเนี่ยควรเลือกหนุ่มปีนักษัตรใด เป็นคู่ครองนะครับ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยกันแล้วนะครับ สำหรับสาวปีมะเส็งนะครับต้องบอกว่าเธอนั้นเป็นผู้ที่มี บุคลิกภาพสูงส่ง นะฮะรุ่มรวยเฉลียวฉลาด รู้จักยืดหยุ่นพลิกแพลงเสน่ห์เน้นโอ้โหเยอะเหลือเกิน เรียกได้ว่ามีแรงดึงดูดทางเพศมากที่สุดเมื่อ เทียบกับสาวๆปีนักษัตรอื่นๆนะครับ จึงไม่มีผู้ชายคนไหนกล้าปฏิเสธการไปมาหาสู่กับเธอเลย แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเธอสวยมากไปครับชอบชีวิตที่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ไม่ต้องการใครเป็นพิเศษมีความปรารถนาลึกๆก็คืออยากจะแต่งตัวให้สวยยิ่งขึ้น อยากจะเป็นเป้าสนใจของผู้ชายจำนวนมากยิ่งขึ้น นะ ก็ต้องย้ำนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่หลังจากการสร้างสัมพันธ์ขึ้นแล้วนะครับเธอต้องการครอบครองแต่ผู้เดียวครับก็เลยจะมีการหึงหวง แม้แต่ว่าเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆนะฮะ คือความหึงหวงและก็ความต้องการการครอบครองแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยก็เลยเป็นเงื่อนไขสำคัญครับ สำหรับการเลือกคู่ครอง นะฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า พูดถึงหนุ่มปีนักษัตรที่ดวงสมพงษ์กับเธอมากที่สุดนั้นมีอะไรบ้าง หนุ่มปีมะโรงครับ ต้องบอกว่าคนจำนวนไม่น้อยนะเห็นว่างูกับมังกรเนี่ยคล้ายกันครับ ดูผิวเผินแล้วเนี่ยจะพบว่าคล้ายกันมากเลยครับชาวจีนเนี่ยถึงกับเรียกกูว่ามังกรน้อย แต่ถ้าเกิดว่าพิจารณาดีๆนะฮะก็พบว่าพวกมันจะแตกต่างกันแบบว่าราวฟ้ากับดินเลย มังกรนั้นคือสัตว์ที่ควบคุมฟ้านะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เธอก็จะค่อนข้างรั้นครับเอาแต่ใจ มีแต่หนุ่มปีมะโรงเท่านั้นแหละครับยอมรับเธออย่างไม่มีเงื่อนไข ก็พูดได้ว่าดวงของเธอนั้นสมพงษ์กันมากครับ มาพูดถึงหนุ่มปีฉลูครับ หนุ่มปีฉลูนั้นค่อนข้างที่จะเงียบขรึมนะ เป็นตัวของตัวเอง ถึงเธอจะกลับมา หลังจากเที่ยวพอแล้วฮะไปเตะเตร่มาแล้วเนี่ย ก็แซงเอาหูไปนาวตาไปไร่บ้าง สำคัญยิ่งกว่านั้นเลยคือว่าเขาเนี่ยยอมรับความเอาแต่ใจแล้วก็ความต้องการครอบครองแต่เพียงผู้เดียวกับเธอได้ ค่อนข้างอดทนนะฮะรู้จักให้อภัย จึงสร้างครอบครัวที่สงบมั่นคงด้วยกันได้ แต่ว่าเธอเนี่ยต้องพยายามควบคุมตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่า หนุ่มปีฉลูเนี่ยปกติถึงจะอ่อนโยนก็จริงฮะถ้าโกรธใครขึ้นมานะหมายความว่าอาจจะสายเกินการครับนั้นต้องเตือนด้วย นะฮะสำหรับสาวปีมะเส็ง ส่วนหนุ่มปีเถาะล่ะนะเหมาะกันไหมหนุ่มปีเถาะสุภาพเรียบร้อยครับเข้ากับเธอได้ดีเลยฮะ เธอกับเขาเนี่ยต่างก็มีวงสังคมค่อนข้างกว้างครับ ในบ้านก็จะมีญาติสนิทมิตรสหายแล้วก็คนในชุมชนเนี่ยแวะเวียนเข้ามาหาเสมอ ระหว่างเธอกับเขาหากว่าเกิดปัญหาขึ้นมานะหมายความว่าความชอบเสี่ยงภัยของเธอ กับความขี้ระแวงของหนุ่มปีเถาะเนี่ยหากว่าขัดแย้งกันขึ้นมาแล้วก็โอ้โห ต้องระวังนะฮะ อย่าทำให้เขาเนี่ยเกิดความวิตกกังวลมากไปนะ นอกจากนี้แล้วนะฮะคนปีมะเส็งหนุ่มปีมะเส็งเนี่ยมีนิสัยเหมือนเธอนะ หนุ่มปีระกา ที่ยโสธรโนแล้วก็หนุ่มปีจอที่งมงายในรัก ถึงส่วนไม่น้อยเนี่ยจะอยู่กับเธอได้ยืดนะแต่ว่าสำคัญเลย เธอต้องพยายามแก้ไขจุดอ่อนของตัวเอง อย่าพยายามสร้างสัมพันธ์กับเพื่อนต่างเพศพร้อมกันทีละหลายๆคนนะ ก็ต้องเตือนสาวปีมะเส็งไว้ อย่างนี้เป็นต้น ย้ำนะครับว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆนะครับทำมาเพื่อความบันเทิง คนที่เข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเป็นแฟนประจำเนี่ยคงจะทราบดีนะว่า ผมมีความต้องการอย่างยิ่งนะครับ ว่าอยากให้ท่านมีโอกาสได้สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธินะครับ ใครทำดีก็อนุโมทนาบุญสาธุไปด้วยนะ อาจจะเป็นการสะสมบุญได้ ไม่ยาก นะครับไม่ยาก นะฮะดังนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในความเชื่อที่เล่าให้ฟังมานะความเชื่อเป็นเพราะความบันเทิงนะฮะสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น นะครับถ้าเกิดว่าไม่ตรงก็ขออภัย นะถ้าเกิดตรงก็ลองพิจารณาดูนะต้องใช้ วิจารณญาณมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยแล้วกันกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าคุณจะไม่พลาดการรับชม กับสิ่งที่ผมจะพยายามมาเล่าให้ฟังแบบนี้ไปเรื่อยๆ ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ